คาเฟ่ชาไว้ดีย่านนนทบุรี ที่นี่คือ Northland Tea Home สาขาสนามบินน้ำที่ให้ feel อย่างกับมาเที่ยวคาเฟ่เขาใหญ่ แต่ว่าอยู่แค่นนทบุรีนี่เอง mood ร้านคือน่ารักทุกจุด ตั้งแต่หน้าร้านที่ดูน่ารักมินิมอล พอเข้ามาในร้านก็ยิ่งน่ารักไปอีก อย่างมุมนี้เลยคือถูกใจสายถ่ายรูปมินิมอลสุดๆ นอกจากตัวร้านที่น่ารักแล้ว แน่นอนว่า signature ของ Northland Tea ก็คือบาร์ชา ที่ให้เรา create ชาที่เราชอบได้ อย่างเราเป็นคนชอบชาอยู่แล้วก็จับเอาชามะลิกับชาอู่หลงที่ชอบอะมารวมกันซะเลย คือจะบอกว่ามันหอมมาก แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะ mix อะไรดี ที่นี่เขาก็มีชาที่ทางร้านเขา mix ไว้ให้อยู่แล้ว จะเป็นชา signature ของที่นี่เลย นอกจากบาร์ชาที่เป็น signature ของที่นี่แล้ว ที่นี่เขาก็มีเมนู brunch ที่เราสามารถ create เมนูได้เองเลย custom ได้ทุกอย่างตั้งแต่ขนมปังและท็อปปิ้งกลายเป็นจานนี้ที่เรา create เองทุกอย่างน่ากินสุดๆ มีคาวแล้วจะขาดหวานได้ยังไง นี่คือ lime cheese tart ที่อร่อยมาก กินไปหนึ่งอันคือฉันอยากจะสั่งกลับบ้านสัก10ชิ้น ยิ่งได้กินคู่กับมัทฉะยูสุแล้วก็คือแบบ combination ที่ลงตัว เป็นคาเฟ่ที่ทั้งไว้ดีอาหารอร่อย เอาไปเลยเต็ม 10 ทุกข้อ ต้องที่นี่เลย Northland Tea Home เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นอย่าลืมแวะมากันนะ